ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีและช่องอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องผมสวัสดีครับ กับบ่าวมีคนเดิมคนเก่าพี่น้องผม กับอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม พาพี่พาน้องมื้อนี้มีจำได้ว่ามี เอฟ ซี บางท่านเสนอ คำแนะนำมาว่าให้เฮ็ดคลิปเอ่อ ให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับโรงพักร้างแน่โรงพักตำรวจที่ว่าการตำรวจชุมชนตำบลไผ่นี่นะพี่น้องแต่กี้มันเป็น แต่กี้โรงพักนี่สิมีตำรวจมาอยู่นำเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเป็นโรงพักร้างพี่น้อง ถามว่ามีผีบ่บาดที่นี่บางท่านก็คิดว่าสิเป็นผีเอ่อผีตำรวจ ผีผู้ต้องหาผีหยังบ้ามีบ่ฮู้เพราะว่าประวัติหม่องนี้บ่เคย ได้ยินว่าผู้ใดอ่าว่ามีบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีงัว เฮานี่ล่ะพี่น้อง มีแตะงัวเนาะครับเนาะ เอา นี่พี่น้องผม อ่า ที่ว่าการ ตำรวจชุมชนตำบลไผ่เนาะพี่น้องเนาะบ้าวมีถือโอกาสมารีวิวซะเลยตอนกลางเว้นบ้าวมีกากาเด้พี่น้อง ตอนกลางเว้นบ้าวมีกากานี่แหละ มีงัวมีควายไทบ้านเพิ่นเอามาลามมาใดมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาอยู่มาใดบัดที่นี้ เอา ก่อนสิขึ้นไปมองนี้ มองนี้ก็ เป็นหน้าต่างเพิ่นตีปิดตายพี่น้อง เพิ่นตีปิดตายไปเลยเนาะครับเนาะ โอ้ อืม น่าสนใจพี่น้องผม เป็นหน้าต่างพี่น้อง อันนี้เป็นทางขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นทางขึ้น ทางขึ้นของโรงพักร้างเฮานี่ล่ะพี่น้อง เป็นหยังเย็น ส้นอยู่บ่บ่ส้นดอกเว้ย เอา เป็นงัวผู้ตัวนี้ หำโตกต้นอยู่ เอา ขั้นใดขั้นแรกนี่ห้างเนาะพี่น้องเนาะนี่ ห้าง ไปเฮาขึ้นไปเบิ่งกัน กับภาวนาอย่าให้โอ้ อึบเอาขึ้นมาทีละขั้นพี่น้อง เล่าจับอ่าเล่าจับ ขั้นใดนี่ก็ เป็นโยกโยกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นโยกโยกแล้ว ห่วยมันก็คือตาย้านอยู่ล่ะพี่น้อง ตาย้านอยู่เด้บ่าวมีว่า อันนั้น เพิ่นเขียนไว้ว่า ห้องพักหัวหน้าตสตอตชต ตำห้องพักหัวหน้าตำรวจชุมชนตำบลไผ่บ่พี่น้อง มีพัดลม เอ่อ ฟังทางนี้มีหยังแหน่เดี๋ยวว่ามีแผ่นกล่องไปเบิ่ง ทางนี้มีหยังแหน่เนาะ นั่นก็น่าสิเป็นห้องขังไว้ขังผู้ต้องหาเนาะพี่น้องเนาะห้องควบคุมว่าซั่น อืมแสดงว่ามีคนมานอนอยู่ดีนี่ผู้กองอีว่าพังแล้วเด้อพี่น้องเด้อพุ่น ดาดฟ้าเฮาก็ได้ พังแล้ว โอ้ อืม อืมมีผ้าห่ม มีผ้าห่ม คือกล้ามานอนวะมีคนอยู่บ่ มัดไว้อย่างดีพี่น้อง ห้อยมัดเสียก อืม ห้อยมัดเสียกเนาะครับเนาะ นี่ มัดไว้อย่างดี เป็นกรงเหล็กเนาะพี่น้องเนาะ ถามว่า คือตื่นบ่ขึ้นอยู่พี่น้องคันกลางคืนนี่ คือสิบ่มาดอก กลางคืนว่ามีคือสิบ่มาดอกเนาะครับเนาะ โยกคือกัน กลางคืนก็สิบ่เอียดอาดเอียดอาดอยู่ติพี่น้อง บาดนี้เฮามาเบิ่งกันทางนี้พี่น้องผม ตะเว้นก็ค่อยก็ต่ำมาสี่หาโมงแลงแล้วพี่น้อง ต้องฟ้าวรีวิวค่ำมานี่บ่ได้เด้ อันนี้แม่นห้องอีหยังซั่นนี่พี่น้อง มีกุญแจปิดตายซึ่ง เบิ่งก็ฮู้ว่าคันบ่ตัดคือสิ คือสิไขสิเปิดบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ไฟเด้ ไฟมีบ่ตัดไฟอยู่บ่ เปิดได้บ่ บ่มีหลอด บ่มีหลอดพี่น้อง อืมบ่น่าสิเปิดได้ อืม ส่วนนี้เด้แม่นอีหยังซั่นห้องหยังพี่น้องนี่ อืม ชื่อว่าอีหยังพี่น้องตัวทำงาน โอ้ สง่าพันเลิศ ตำรวจชุมชนตำบลไผ่ อืม โอ้ ห่างครับพี่น้อง สมชื่อว่าโรงพักห่างเนาะพี่น้องเนาะโรงพักร้าง โอ้มากลางคืนมาสิกาไอ้นี่ เอา ต่อไปด้านหลังก็เป็นป่าพี่น้องด้านหลังก็เป็นป่า เดี๋ยวว่ามีสิพาตะลุยเข้าไปเบิ่งป่าเห็ดจะเข้าสิมีจักดอกบ่ เดี๋ยวจังเข้าไปกัน มองนี่แม่นอีหยังซั่นพี่น้องอืม มองนี่แม่นอีหยังนี่ น่าสิเป็นห้องอีหยังห้องอาบน้ำบ่ ห้องอีหยังบ่พี่น้องบ่ฮู้ เก่าค่ำคือเป็นตาย้าน มีสามห้อง นี่ครับมีสามห้อง อืมมีห้อยคนเข้ามาอยู่ มีห้อยคนเข้ามาพี่น้อง เป็นโถส้วมเก่า อืม อันนี้มีใยแมงมุมมีใดอยู่เนาะพี่น้องเนาะเป็นใยแมงมุมมีใดอยู่แสดงว่าเขามาโดนแล้ว พุ่นน่ะอยากใหญ่แมงมุมพี่น้องเอ้ย อืม ไปเฮาออกไปกันพี่น้องผม ออกไปจากนี่กันดีกว่า นี่เด้อซั่น เป็นขวดน้ำ อืมขวดน้ำตะแคงขี้ลาพุ่นตัว สภาพด้านหลังเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นสภาพด้านหลังพี่น้อง หน้าต่างก็สิพังแล้วบ่พังแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิเหี่ยลงมาแน่บ่เหี่ยลงมาแน่แล้วแนวนี้ นี่แม่นอีหยังเบื้องหลังก็เป็นป่าคือเก่าพี่น้อง เบื้องหลังก็เป็นป่าคือเก่าเนาะครับเนาะมีงัวชาวบ้านล่ะครับเป็นป่า โอ้กลางคืนบ่เป็นตามาดอกพี่น้องแนวนี้ เสาอากาศ มาเบิ่งห้องนี้ดูบาดนี้ ห้องนี้มีหยัง อืม เข้าไปบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ส่องกล้องเข้าไปบ่ได้ มันอีหยังบุนี่อีหยังพี่น้องนี่เตียงบ่ หรืออีหยัง อืม คันเบิ่งรวมๆโอ้ฟ้าก็คือมาตกลงมาในแม่พี่น้องก็มาแรงคักแท้ งัวเป็นหยังน้องัว นี่เป็น ไอ้นี่ขาวๆพี่น้อง เป็นเบิดหลังคาขาวๆเนาะพี่น้องเนาะ สิว่าจังใดดีล่ะพี่น้องเอา มารีวิวให้เบิ่งแล้วเด้อครับเด้อมันเข้าไปทางไหนบ่ได้พี่น้องว่ามีบ่อยากละลาบละล่วงเอ่อ เจียเสียเข้าไปย่านเพิ่นว่า จะเป็นผู้ใดเป็นผู้กองอีผู้เก่าบ่บุมานอนก็ได้ฮึดเป็นตำรวจมา ปิดมาล็อกไว้ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะเอา เดี๋ยว พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผมซ้ำนี่เสียวขนคิงลุกอยู่มัน คันกลางคืนแฮงบ่กล้าเลย กลางคืนแฮงสิบ่กล้าเลยพี่น้อง นี่แหละครับ โรงพักร้างเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ